กราบสวัสดีท่านผู้ชม และท่านผู้ที่ยังไม่ได้เข้ามาชมนะคะมื้อนี้มาพ้อกับน้องใบหนาดอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่า อย่าเผาเปิดฟาวอิ่มนะคะ <laughs> อยู่ร่วมกันไปดุนๆ <laughs> มื้อนี้น้องใบหนาดมาเสนอเมนู เมนูอย่างไร เมนู <laughs> เมนู แซลมอนจ้ะ สิพามาลาบแซลมอนกินลาบแซลมอนกินนะคะ ปกติกินแต่ลาบหมูลาบไก่ลาบวัวลาบปลาอันนี้ปลาแซลมอน มื้อนี้สิพามากิน ลาบแซลมอนพามาเห็ดแซลมอนแซลมอน เดี๋ยวผมก่อน โอ้ยบริโซฝีมือโดนนะคะ บริโซฝีมือโดน ใส่อย่างก่อนล่ะบัดทีนี้ ใส่อีหยังก่อน สามกะละมังใส่น้ำปลาก่อนจังหน่อย จะเฝ้าขวบนะคะ ใส่อีหยัง น้ำปลาแอนข้าวคั่วนะคะ มักรสใดกระปรุงรสนั่นนะคะ มักรสใดกระปรุงรสนั่นแหละโอ้ ผงนัวนะคะผงวิเศษใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตัวนี้ก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ <laughs> พริก and พริกป่น มักเผ็ดหลายใส่หลายมักเผ็ดหน่อยใส่หน่อยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ มะนาวนี่มะนาวสดจะถึงจะแซ่บนะคะมันถึงจะหอม มะนาวมะนาวสดนะคะ ถึงจะแซ่บมันถึงจะหอมนะคะ คนก่อน มันสีแห้งจังหน่อยก็ใส่นี่จ้ะ น้ำปลา ถ้าใครชอบมี น้ำขลุกขลิกจังหน่อยก็น้ำต้มสุกก็ได้นะคะแต่น้องใบหนาดสอบแห้งๆน้องใบหนาดสอบ สอบแห้งๆเทใส่หมดเลยนะคะ คนจ้ะ จักแสบบ่แสบก็ทันซิม มีสูตรตายตัวค่ะแล้วแต่สมัคร เดี๋ยวจะสิปรุง อร่อยเพราะซ้ำจำสูตรบ่ได้ จะเป็นอย่างนี้นะคะน้องไม่นานก็จะใส่เอ่อหอมแล้วแต่มักนะคะหอมนะคะต้นหอม หัวหอม หอมแล้วก็หอม น้องไม่นานมักพักหลายๆนะคะก็เลยใส่หลายนะคะ ชอบกินผักค่ะ หอมแล้วก็หอม แล้วก็หอม ประมาณนี้นะคะ หอม หอมหอมหอมข้าวคั่ว หอมต้นหอมหอมบักนาว ดับเบิลหอม มีผักเครื่องเคียงหลายนะคะวันนี้นะคะ เห็นแบบง่ายๆนะคะกินแบบง่ายๆ ก็จิง่ายเถอะ น้ำลายแตกค่ะน้ำลายแตก เอาสิปรุงต่อหรือสิพอสำนี้คะ แต่ซิมมันก่อนเนาะ เราจะได้ปรุงอีกแซ่บบ่แซ่บก็กินตัวเจ้าของเฮ็ดเองเนาะ คือมาคำใหญ่จัง อืม เป๊ะคักเป๊ะแน่ รสชาติเป๊ะเลยเป๊ะบ้านโป่งอีหลี อืม แซ่บ เป๊ะบ้านโป่งเลย อืม แต่ว่า มะนาวอีกจังหน่อยเนาะมันจะได้แบบ เปรี้ยวจังหน่อย ใส่มะนาวไปสองเปียงแล้วแต่มันยังแบบไม่เปรี้ยวอ่ะเหมือน บักนาวมีน้ำดู บักนาวน้ำน้อยบักนาวน้ำบ่หลายมันก็เลยแบบว่า บ่เปรี้ยว อยากให้ท่านผู้ชมได้กินนะคะโอ้ย กลิ่นทะลุจอเลยค่ะกลิ่นทะลุโทรศัพท์เลย เสร็จแล้วจ้าลาบแซลมอนจ้าลาบแซลมอนมากินน้ำกันค่ะ ผักหลายอยู่นะคะ ไม่กระหล่ำไปเอากระหล่ำก่อน เฮ็ดแล้วเรากลับมากินกันเลยนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียว ผักกระไรอยู่นะคะผัก มีทั้งถั่วพูนะคะถั่วพูถั่วงอกแล้วก็แตงอันนี้ผักอีหยังเนาะ ผักอีหยังจำไม่ได้แล้วจ้ะ อันนี้เอาไปขางไฟจักหน่อยนะคะ ผักอีหยังน้อมาอยู่กรุงเทพโดนก็จำไม่ได้แล้วผักกระจอนผักไม่ใช่ผักอีหยังวะ ยังจำไม่ได้แล้ว สร้างถอดกิน <laughs> จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลยผัก มันหยุดมันติดอยู่ที่ปากนี่แหละแต่บอกบ่ออกผักอีหยังวะ เคยกินตอนเป็นเด็กน้อยอ่ะ เอาไปลาบ จำไม่ได้ลาบลาบผักอีหยังน้อจำไม่ได้แล้วโอ้ช่างเถอะ คิดบ่ออก ผู้ใดคิดออกบอกได้เลยจ้าผักอีหยัง <laughs> จำไม่ได้ อยู่กรุงเทพโดน บ่ได้กินโดน จำไม่ได้แล้ว อยู่กรุงเทพโดน โดนอีหลี บ่ค่อยได้กินจ้ะ หอมบักนาว แซ่บแซ่บอีหลี บ่ได้ยอมกับของนะคะแซ่บอีหลีแซ่บกว่าร้านเฮ็ด <laughs> บ่อยากจะคุยเลย ก็คุยไปแล้ว ต้องนึกบ่ออกเลย <laughs> ลืมเลย ผักหยังเนาะจำอะไรเลยลืมสนิทเลย ลืมสนิท อืม เดี๋ยวแซ่บปะคะ แซ่บอยู่นะ <laughs> แซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับเหนียวเยอะ ข้าวเหนียวสมชื่อจริงๆนะคะ <laughs> เหนียวสมชื่อ โอ้ยมันตอนใหญ่แท้ แซ่บอีหลี หรือฉันหิวข้าว ข้าวคำใหญ่ แซ่บอีหลี ตอนใหญ่อีหลี กรอกปากลงบ่นะ อืม โอ้ยข้าวกันเหนียวคักเหนียวแน่เหนียวติดคอตายซะบ่ แม่นผักขั้นจองป่ะจ๊ะ เป็นบอก กำลังนึกอยู่ กินไปนึกไป แม่นน่ะ มันต้องเป็นผักขั้นจองเนี่ยเลย กำลังระลึกชาติอยู่ ต้องแม่น มันต้องแม่น ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ อันนี้อะคันจอง อันนี้อะคันหัว คันมากเลย น้องไปหนาใส่วิกมันก็เลยคันมันคัน คันก็อดเอาค่ะ อืม หอมมาเป็นหัวเลย <laughs> แล้วแต่คนมักนะคะ ซอยใหญ่ซอยน้อยก็ตามใจชอบ เข้ากันดีเลยเด้ แบบ เฮ็ดเปรี้ยวจังหน่อย แต่บอกเปรี้ยวหลายนะเปรี้ยวแบบ แซ่บ ไปจัดเบิ่งนะคะ มันแซ่บอีหลีบ่ได้ตั๋วเด้ ไปจัดเบิ่ง ทำไมครับ ถูกใจอีหลีจ้าเมนูมื้อนี้ลาบแซลมอนแซบคักแซบแน่แซบอีหลีแซบอีหลอ จังสั่นสำหรับมื้อนี้น้องใบหนาดขอตัวลาไปก่อนนะคะพ้อกันใหม่มื้อหน้าก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ